สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผม สยามนิสสัน TKF นะครับ วันนี้นะครับก็มาพร้อมกับคุณต้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะ
ค่ะ
พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับรถ 3 คันที่เราพร้อมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ ใครว่า ดาวต่ำทำไม่ได้นะครับใช่ไหมครับคุณต้น
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ใช้เงินดาวเพียงเท่าไหร่ครับ 3 คันนี้ 9,999 บาทเท่านั้นนะครับ
19,999 บาท ค่ะ
ก็ออกรถได้เลยนะครับ ตรงหน้าเรานะครับ ประกอบไปด้วยรุ่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแนะนำให้เลยด้านซ้ายมือคุณต้นสีบรอนซ์เงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่น 4 ประตูคาลิเบอร์รุ่น E เกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้เราตกแต่ง ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าแล้ว แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับให้กับคุณลูกค้าด้วย
ค่ะ อยู่ อยู่นี่นะคะ
คุณต้นลองชี้ให้คุณลูกค้าดูนะครับ
นี่ค่ะ
ดาว 19,999 บาท ออกรถได้เลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
ก็ใครว่าทำไม่ได้นี่โทรหาคุณต้นเลย
ได้เลยใช่ทำได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ นะครับ
นะคะ
หนึ่งคันที่ผ่านไปนะครับ คันที่สองเป็นรุ่นเดียวกันเลยคุณต้น แต่คันนี้เป็นสีดำ
อื
นะครับ
ม
คันนี้เป็นสีดำเป็นรุ่น
ค่ะ
Caliber E เกียร์ manual เหมือนกัน แล้วก็ตกแต่งติดตั้งฟิล์มแล้ว คันนี้จะเป็นฟิล์มที่เข้มหน่อยนะครับ ว่าเป็น ฟิล์มดำแล้วก็มี
แมทกับตัวรถ
ใช่เพื่อให้ match กับตัวรถอย่างที่คุณต้นบอกแล้วก็มีติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสองคันนี้เราพร้อมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้ว
เนาะ เข้ากันกับตัวรถเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะได้ นำรถของท่าน ไปหาเงิน
กระบะ กระบะทำเงินนะคะ
กระบะทำเงินนะครับก็ต้องนิสสันนาวาร่าของเราเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณต้นมีอะไรแนะนำไหมครับว่า ถ้าสนใจติดต่อคุณต้นแล้วก็โปรโมชั่น
ค่ะ
เร้าใจแบบนี้
ก็อย่างนี้ค่ะ โปรโมชั่นเนี่ย ตัว 19,999 บาทเนี่ยทำได้จริงนะคะ เราก็จัดไฟแนนซ์กับ Nissan Leasing เท่านั้นนะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
แล้วก็ไม่ใช่ว่า19,000นี่จะไม่มีของแถมไม่มีอะไรนะคะ มีส่วนลดของแถมให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยลูกค้าเนี่ยทำอาชีพอะไร อะไรยังไงติดปัญหาอะไรเนี่ยทักทายเข้ามาดีกว่านะคะ
และสัญญาไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคุณต้น
เกินคาดไม่ถึง
เรื่องไฟแนนซ์
นะตอนนี้
นิสสันลิสซิ่งผ่านง่ายมาก
ใช่นิสสันลิสซิ่งตอนนี้ใจดีสุดๆ
ถ้าท่านใดอยากรู้
ค่ะ
ต้องติดต่อเราเข้ามาแล้วก็มาทดลองขับเป็นเจ้าของรถคันจริงได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเรามีรถทดลองขับให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาคันที่3ครับต่อไปเลยนะครับคันที่3เราตรงนี้
ค่ะ
เป็นรถนิสสันเทอร่า
เป็นเทอร่าเหมือนกัน
PPV 7 ที่นั่งนะครับ PPV 7 ที่นั่งเป็นรถสำหรับครอบครัวเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นราคา 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โปรโมชั่นเล้าใจอีกแล้วคุณต้นเท่าไหร่ดาว
เหมือนเดิมหมื่น ก็
19,999 บาท
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
โอ้โหเป็นเจ้าของได้แล้ว บอกแล้วว่าตอนนี้นิสสันเราใจดีนะครับ
ค่ะ
ให้กับคุณลูกค้าที่อยากใช้เงินดาวน้อยนะครับแล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง84 เดือนด้วยเช่นกันโอ้โห
ค่ะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ดอกเบี้ยที่
ดอกเบี้ยต่ำก็เราก็มี
ถูก มีค่ะมีเหมือนกัน
ดอกเบี้ยถูกเราก็มีนะครับก็
นะคะ ค่ะ
คุณต้นนะครับก็ คันนี้ตกแต่งติดตั้งฟิล์มแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
กล้องบันทึกหน้าหลังแล้วนะครับก็ติดตั้งแล้ว
ใช่มีกันศาสตร์ด้วยตัวนี้
พร้อมส่งมอบแล้วมีติดตั้งกันศาสตร์เพิ่มเติมแล้วก็มีรายละเอียดอีกหลายรายการที่เราให้กับคุณลูกค้าที่โปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณตีคันนี้ดอกเบี้ยศูนย์ได้ไหม
19,999 บาท ดอกเบี้ยศูนย์ได้ไหม ถ้าอยากได้เข้ามาติดต่อแล้วกัน
ค่ะค่ะ
ทิ้งไว้แค่นี้ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเข้ามาติดต่อที่นิสสัน TK ของเราหรือคุณต้นโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวบอก
ค่ะ ศูนย์เราอยู่ไหนคะคุณตี
อยู่ตรงถนนกระทุ่มแบนนะครับติดกับค่ายทหารอัครโยธินนะครับก็
ค่ะ
ไม่ไกลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้าด้วย
เดี๋ยวพี่ต้นย้ำอีกทีนะคะของเราอยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะก่อนถึงค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะคะหาไม่ยากเลยนะคะ เข้า Google หาแล้วปักหมุดมาได้เลย
โอเคโอ้โหยอดเยี่ยมมาก
นะคะ มาพบกับโปรโมชั่นดีๆของเราค่ะ
ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ ผมกับคุณต้นนะครับก็แนะนำรถให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ3คันนี้นะครับ
ค่ะ
ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมส่งมอบแล้วและลูกค้าใช้เงินเพียง 19,999 บาทเท่านั้นจริงๆนะครับบอกได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่ชมอยู่นะครับอยากได้รถไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับนอกเหนือจาก3คันนี้เราก็จัดให้ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะมีอะไรบ้างพอคร่าวๆได้ไหมคะ
ก็
อเมล่า
เป็นถ้านิสสันอเมร่าเราใช้เงินดาวแค่ 9,999 บาทเอง
ใช่ค่ะ
นิสสันคิก
ค่ะ
ก็ 19,999 หรือกระบะหรือเทอร่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
19,999 บาทเราทำได้จริงนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ตอนนี้พี่ต้นอยากจะบอกว่านิสสันลิสซิ่งเราใจดีจริงๆค่ะ
นะครับ
นะคะใจดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถือเป็นโอกาสสำหรับลูกค้าที่อยากได้ใช้เงินน้อยเพื่อเก็บเอาไว้ไปเป็นทุนหมุนเวียนหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะตอนนี้เลยเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับลูกค้าเลยนิสสันลิสซิ่งของเราตอนนี้ใจดีมากๆเลยใครบอกว่านิสสันลิสซิ่งอนุมัติยากอนุมัติช้าไม่จริงเลยนะคะลองติดต่อเข้ามาดูนะคะ
ใช่ครับ โอเคก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ให้กับคุณลูกค้าด้วยแล้วก็ถ้าท่านใดชอบก็กดคอมเมนต์หรือติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณต้น
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ